สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดสาวใหญ่ถูกเจ้าหน้าที่โทรมาจะคืนค่าไฟฟ้าที่คำนวณเกินก่อนเผลอกดลิงก์ความซวยมาเยือนเต็มๆโร่ขึ้นโรงพักทันทีเมื่อวันที่ สิบแปด กรกฎาคมเพจของการไฟฟ้านครหลวงโพสต์เตือนระวังมิจฉาชีพรูปแบบใหม่ใช้ เอส เอ็ม เอส ส่งข้อความแอบอ้างชื่อ เอ็ม เอ อี หรือการไฟฟ้าเพื่อส่งเข้าโทรศัพท์มือถือประมาณว่าเจ้าหน้าที่ได้คำนวณค่าไฟฟ้าผิดพลาดทำให้ค่าไฟของท่านสูงผิดปกติกรุณาติดต่อเจ้าหน้าที่เพื่อหลอกลวงเก็บเงินค่าบริการต่างๆนอกสถานที่ทำการหรือให้คลิกลิงก์ต่างๆจนทำให้เหยื่อสูญเสียทรัพย์สินกว่าหลายหมื่นบาทมีผู้เสียหายซึ่งตกเป็นเหยื่อรายหนึ่งเปิดเผยว่าวิธีการของมิจฉาชีพก็คือการส่ง เอส เอ็ม เอส เข้าโทรศัพท์มือถือโดยมีข้อความว่าการไฟฟ้าเจ้าหน้าที่ได้คำนวณค่าไฟฟ้า เอฟ ที ผิดและได้เก็บค่าไฟฟ้ามาเกินให้รีบติดต่อเจ้าหน้าที่ตามลิงก์ที่ส่งมาผ่านไปประมาณ หนึ่งถึงสอง วันก็มีข้อความเข้ามาอีกตนจึงคิดว่าการไฟฟ้าน่าจะส่งเงินที่เก็บค่าบริการเกินไปคืนมาให้เนื่องจากเคยได้ยินว่ารัฐบาลจะช่วยลดค่าไฟฟ้าให้กับประชาชนจึงเป็นเหตุให้หลงเชื่อและกดลิงก์ที่มิจฉาชีพส่งเข้ามากลับพบว่าถูกดูดเงินออกจากไปจนเกลี้ยงบัญชีเป็นเงินกว่า ห้าหมื่น บาททั้งนี้ด้วยความห่วงใยต่อกรณีดังกล่าวทางการไฟฟ้าได้ออกมาประกาศแจ้งเตือนถึงกรณีนี้โดยให้ประชาชนสังเกตบริเวณชื่อบุคคลผู้ส่งหากพบชื่อผู้ส่งเป็นตัวเลขเบอร์โทรศัพท์หรือชื่อบุคคลขอให้ฉุกคิดและอย่าหลงเชื่อโดย เอ็ม อี เอ ยืนยันว่าจะไม่ส่ง เอส เอ็ม เอส ให้กับบุคคลทั่วไปยกเว้นผู้ที่ทำธุรกรรมกับทางการไฟฟ้าขอขอบคุณข้อมูลจาก นิว ดอท ไอ เอ็น ดอท ที เอช ขอบคุณค่ะ